สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ นายแพทย์วรงค์เดชกิจวิกรมได้ออกมาโพสต์ข้อความลงใน Facebook นะครับ โดยให้ชื่อตอนว่าถุงขนมภาค 2 ตอนที่ 2 เนื้อหาใจความเนี่ยคุณหมอวรงค์บอกว่าอย่างนี้ครับ ปัญหาการติดสินบน มูลค่า 2,000 ล้านบาทผ่านทางบริษัทคาสิโนที่ฮ่องกง ของประเทศสารขันเนี่ย เรื่องนี้ยังคงได้รับความสนใจอยู่นะครับเพราะว่าเรื่องนี้ หมายถึงความน่าเชื่อถือของกระบวนการยุติธรรมที่ถูกทำลายไปแล้ว ล่าสุดครับสายลับได้รายงานเพิ่มเติมนะครับว่า มีบุคคลระดับอธิบดีของกระบวนการยุติธรรมคนหนึ่ง เดินทางไปฮ่องกง ไปเพื่อประสานงานเรื่องนี้ เรียบร้อยแล้ว โดยมีรายละเอียดของการเดินทางดังนี้นะครับ ในระหว่างวันที่ 23 เดือนพฤษภาคม 2567 เวลา 11:20 น.มีผู้บริหารระดับอธิบดีของกระบวนการยุติธรรมคนหนึ่ง เดินทางไปฮ่องกง สายลับรายงานว่าการเดินทางของบุคคลระดับอธิบดีคนนี้เนี่ย นำเอาภรรยาอีกคนหนึ่งเดินทางไปด้วย เดินทางออกจากท่าอากาศยานนานาชาติของประเทศสารขันนี้ ด้วยสายการบินเอมิเรต หรือ EK เที่ยวบินที่ EK 384 โดยมีจุดหมายปลายทางอยู่ที่ฮ่องกง ผ่านออกทางตรวจคนเข้าเมืองระบบ Fast Track โซน 3 เวลา 11:21 น.และกลุ่มบุคคลนี้ก็เดินทางกลับมาที่ประเทศสารขันด้วยสายการบินเอมิเรต EK เที่ยวบินที่ EK 385 กลับถึงประเทศสารขัน ที่ท่าอากาศยานนานาชาติสารขันเมื่อวันที่ 27 เดือนพฤษภาคมเวลา 0:30 น.แล้วก็เดินมาขึ้นรถที่ประตู 9 ชั้น 4 ของท่าอากาศยานนี้ จากนั้นเนี่ยได้เดินทางออกจากท่าอากาศยานด้วยรถยนต์นั่งแวนยี่ห้อ Mercedes-Benz ทะเบียนกรุงสารขัน มีผู้ร่วมโดยสารในรถยนต์คันดังกล่าวจำนวน 6 คนด้วยกัน ซึ่งรถยนต์คันนี้มีผู้แจ้งว่ามีผู้ครอบครองเป็นบริษัทเอกชนแห่งหนึ่งซึ่งประกอบธุรกิจเกี่ยวกับการอำนวยความสะดวกด้านการเช่าพื้นที่จัดงานแสดงสินค้า นี่แหละครับนายแพทย์วรงค์บอกว่าเป็นข้อมูลเพิ่มเติมนะครับที่ทางสายลับเนี่ยรายงานผ่านทางตะแลบแก๊บมาเพื่อแจ้งให้ประชาชนชาวสารขันเนี่ยได้รับทราบ จะได้ร่วมกันปกป้องกระบวนการยุติธรรมนะครับอย่าให้ใครเนี่ยเอาเงินมาซื้อได้ทุกอย่างเพื่อไม่ให้ตัวเองต้องติดคุกเพราะกระบวนการยุติธรรมคือที่พึ่งสุดท้ายของประชาชนแล้วนะครับ